คุณเกิดในปีฉลู ปีวัว ปีมังกรซึ่งมาเยือนเราทุกๆสิบสองปี ถือเป็นการประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสำหรับผู้ที่เกิดภายใต้สัญลักษณ์ของวัว ปีนี้จะนำมาซึ่งผลกระทบมากมายที่อาจเกิดขึ้น ทางเชิงบวก และความท้าทาย ความมุ่งมั่น และความดื้อรั้นที่เพิ่มขึ้น ชาว อาเป็นที่รู้จักในด้านจรรยาบรรณในการทำงาน และความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่ง ในช่วงปีมังกร คุณสมบัติเหล่านี้อาจเข้มข้นขึ้น ทำให้ชาววัวพื้นเมืองมีความเข้มแข็ง และความอุตสาหะเพิ่มมากขึ้น พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะรับมือกับความท้าทาย และบรรลุเป้าหมายโดยมีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ความก้าวหน้าในอาชีพ และความสำเร็จ ปีมังกรมักจะนำโอกาสในการเติบโต และความสำเร็จในอาชีพการงาน ชาว อาพื้นเมืองอาจพบว่าตนเองกำลังปีนบันไดขององค์กร หรือได้รับการยอมรับในความพยายามทางวิชาชีพของตน ความอดทน และความมุ่งมั่นของพวกเขาสามารถตอบแทนด้วยความสำเร็จในอาชีพที่สำคัญได้ เครือข่ายทางสังคม และวิชาชีพที่ขยายออกไป มังกรมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นกันเอง และการสร้างเครือข่าย บุคคลใน อาอาจค้นพบความสัมพันธ์ใหม่ๆ และการติดต่อที่มีอิทธิพลในช่วงเวลานี้ ซึ่งอาจนำไปสู่ความร่วมมือ ความร่วมมือ หรือสมาคมที่เป็นประโยชน์อื่นๆพลังงาน และความมีชีวิตชีวาที่เพิ่มขึ้น พลังงานที่มีชีวิตชีวาของมังกรสามารถเติมพลังให้กับชาวพื้นเมือง อาปรับปรุงสุขภาพโดยรวม และความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขา เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการมุ่งเน้นไปที่สมรรถภาพทางกาย และสุขภาพจิต โดยใช้ประโยชน์จากพลังชีวิตที่เพิ่งค้นพบนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายส่วนตัว ความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน และการบริหารความมั่งคั่ง ชาวฉลูมีแนวโน้มที่จะมีความรับผิดชอบทางการเงิน และปีมังกรอาจนำเสนอโอกาสในการเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด หลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น และตัดสินใจลงทุนอย่างรอบรู้ถือเป็นสิ่งสำคัญ ความท้าทาย และการเติบโตทางอารมณ์ แม้ว่าปีมังกรจะมีแนวโน้มที่ดี แต่ก็นำมาซึ่งความท้าทายด้วย โดยเป็นการทดสอบความอดทน และการปรับตัวของชาว อาความท้าทายเหล่านี้อาจเป็นโอกาสในการเติบโตทางอารมณ์ และการพัฒนาตนเอง การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล และการค้นพบตนเอง มังกรเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และการค้นพบตนเอง ชาววัวพื้นเมืองอาจได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในความเชื่อ ค่านิยม หรือวิถีชีวิตของพวกเขาในช่วงปีนี้ ถึงเวลาที่จะสำรวจขอบเขตใหม่ๆ และทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น